ค่ะก็ขอเจริญธรรมพี่นิดนะคะ
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานเนาะมาสังเกตการด้วยว่าวันที่ 6 ในวันอาทิตย์ที่ 6 นะคะตุลาคม 2567 นะคะกับมหกรรมถือศีลกินเจในครั้งนี้ วันนั้นนะคะเมื่อ
ค่ะ
วันที่ 25 กันยามั้งที่มาเตรียม
มาเตรียมพื้นที่ค่ะ
พื้นที่ตอนนั้นแบบ
ค่ะ
โอ้แล้วพอมาสัมผัสวันนี้จริงแล้วเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะได้ช่วยฐานไหนเอ่ยรับใช้อยู่ฐานไหนเอ่ย
ค่ะรับใช้อยู่ฐานเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
โอเคค่ะ
คือในวันนี้นะคะมีโอกาสมาร่วมบำเพ็ญก็พอมาถึงก็ได้รับใช้ที่ฐานตักอาหารสำหรับอาหารที่รับประทานได้เลยเหมือนอาหารจานเดียวนะคะเป็นพวกกลุ่มของ
อื ม
ผัดเมนูข้าวผัดแหนม
เมนู
ที่จริงก็ไม่ใช่ไม่เป็นแซงว่าเป็นแหนมนะแต่ก็เป็นเจแหละนะคะแล้วก็มีเห็ดนะคะข้าวผัดเห็ดแล้วก็ข้าวผัดดอกเกลือค่ะ
เป็นเจ เจอ่ะ ข้าวผัดดอกเกลือ
ค่ะที่
ค่ะ
มีแล้วก็มีพวกที่เอาโปรตีนเกษตรมาทำเหมือนกับเป็นหน้าเป็ดหน้าไก่หน้าหมูแดงอะไรแบบนี้ค่ะแต่นั่นก็คือเพื่อให้พี่น้องสื่อสารให้พี่น้องรู้ว่าเอามาทำเมนูที่พี่น้องอาจจะเคยเห็นเอาไปทานที่บ้านก็มีแบบ
อืม แล้วใส่จาน
ใส่จานมีทั้งห่อทั้งใส่จานที่เอากลับ
ได้จาน อืม
ไปทานที่บ้านด้วยแล้วก็ทานที่นี่ด้วยเนี่ยนะคะก็เป็นเมนูที่น่า จะขายดีมากอยู่เพราะว่าเรามาถึงเนี่ยเราก็
คับคั่งเลยใช่ไหมคะ
เริ่มได้ขายเลยค่ะแล้วก็ห่อไม่ทันเลยค่ะห่อไม่ทันจนเที่ยงก็เหมือนจะ คือต้องสลับเวลากันทานข้าวเพราะพี่น้องก็แบบเข้ามาเรื่อยๆใช่ใช่ค่ะ
มือนี่หมายความว่ามือนี่ไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมคะทั้งตักใส่จาน
ใช่ค่ะ
ทั้งห่อมือนี่แทบไม่ได้หยุดเลย
ทั้งห่อบางท่านก็ ทานด้วยเป็นจานเอาไปทานแล้วก็เอาห่อด้วยเพื่อไปฝากคนที่บ้านนะคะ
อืมอืม เอาห่อกลับไปด้วย อ๋อ
นี่ ถ้าดูที่จุดอื่นๆก็ขายดีเหมือนกันค่ะอย่างที่
อืม
อาหารที่เป็นข้าวราดแกงอย่างเงี้ยข้าวราดแกงวันนี้ก็มีพี่น้องที่ผู้ใหญ่ใจบุญฟังประกาศว่าผู้ใหญ่ใจบุญมาเหมาไว้ให้คนที่จะทานข้าวราดแกงที่นี่
อืม ข้าวราดแกง
ก็คือทานฟรีเพราะว่ามีผู้ใจบุญจ่ายไว้แล้วอย่างเงี้ย
อ
ค่ะแต่ว่าถ้าเอาไปทานที่บ้านก็จะต้องจ่ายเพิ่ม
ื ม
แต่ว่าถ้ามาเทียบดูแล้วกับข้างนอกอาหารที่นี่ราคาจะถูกกว่าเยอะเลยค่ะ
อืม อืม
นี่ก็น่าจะเป็น แรงจูงใจหนึ่งที่ทำให้พี่น้องที่มารับประทานอาหารที่เป็นช่วงเทศกาลกินเจเนี่ย สบายใจว่าอาหารไม่ได้ราคาแพง
อืม
คือได้เช็คกับตลาดจังหวัดอื่นเนี่ยจะแพงกว่า แล้วก็
อืม
ในตลาดก็ผักขาดแคลนนะคะ
อืม
ที่ตลาดของเพราะว่ามาจากจังหวัดยโสธรเมื่อวานนี้ ก็ได้ข่าวว่าที่ตลาดผักก็ขาด
อื
เพราะว่า เป็นช่วงเทศกาลนี้ด้วย มันก็เลยทำให้ผู้ที่จะทำอาหารขายก็อาจจะต้นทุนสูงขึ้น ก็ทำให้ราคาอาจจะสูงกว่าที่ Boonniyom ทำได้ เพราะ Boonniyom เนี่ยเราผลิตวัตถุดิบเองใช่ไหมคะ
ปลูกเอง
พืชผักแล้วก็เป็นพืชผักไร้สารพิษด้วยที่เอามาทำ ที่ ปลูกเองก็จำนวนเยอะที่เอามาช่วยในงานนี้ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ตรงเรื่องของการที่พี่น้องได้มีจุดเริ่มต้นของการที่จะรับประทานอาหารไม่มีเนื้อสัตว์ โดยอาศัยช่วงเทศกาลกินเจนี่เป็นช่วงที่อาหารก็หลากหลายด้วย
อืม
อาหารหลากหลายทำให้พี่น้องบางท่านนะคะ เจอเพื่อนร่วมงานเก่าบางท่านเนี่ยท่านก็บอกโอ้ไม่รู้จะเลือกเมนูไหนเลย เพราะว่ามันเยอะแยะไปหมดเห็นอะไรก็อยากทานไปหมด พอฟังแบบนี้นั่นก็คือแรงจูงใจที่ทำให้ท่านเห็นว่าอาหารมังสวิรัติอาหารเจเนี่ย มันทำให้เหมือนทั่วไปได้ เพราะบางคนจะมีความคิดในใจหรือว่า เห็นภาพมาก่อนว่า ทานยากหรือทานไม่อร่อยแบบนี้นะคะ เพราะในกลุ่มที่เริ่มต้นอาจจะต้องทำให้มันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรพี่น้องมาก
ไม่เปลี่ยนแปลงความรู้สึก
ใช่ค่ะ
รสชาติกลิ่นอะไรอย่างงี้ยังต้องกลมกลืนกันไปก่อนอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้ ก็ทำให้ท่านรู้ว่าท่านจะทานแบบนี้ได้ แล้วพอมาดูมันก็ไม่ได้ต่างกันกับที่ท่านทำอาหารรับประทานเพียงแค่ ไม่ใส่เนื้อสัตว์เท่านั้นเอง แต่อย่างอื่นมันทำเหมือนกันได้ ปรุงเหมือนกันได้ใช่ไหมคะ นี่คือกลยุทธ์หนึ่งในการที่จะทำให้พี่น้องได้มีจุดเริ่มต้นของการรับประทานอาหารไม่มีเนื้อสัตว์ในเทศกาลกินเจนี่แหละค่ะ และก็อุบลราชธานีนี่ถือว่าเป็นจังหวัดที่โชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามีอุทยาน
อืม
Boonniyom ทำอาหารมังสวิรัติอาหารไม่มีเนื้อสัตว์ให้ จำหน่ายให้พี่น้องเป็นมหกรรมอันยิ่งใหญ่เลย แล้วก็ เราได้เห็นในข่าวด้วยว่าพี่น้องสามารถที่จะรับประทานที่ห้างได้ด้วย ห้างสุนีก็มีไปเปิดใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะๆเปิด3ที่ค่ะ
ค่ะที่ไหนอีกคะ
ที่ห้างสุนีแล้วก็ที่สหกรณ์ Boonniyom
สหกรณ์ Boonniyom ก็มี
แล้วก็ที่
แล้วก็ที่นี่
อุทยาน Boonniyom 3ที่
เพราะฉะนั้นใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้ไปได้
อืม
แต่เพียงแค่พี่น้องคิดว่าจะร่วมเทศกาลกินเจนี่ก็เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่แล้วนะคะ
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะ ลดงดเว้นการเบียดเบียนในช่วงเวลานี้ แล้วก็ทำพร้อมๆกับพี่น้องทั่วประเทศด้วย เพราะว่าประเทศไทยเรา ก็ทานอาหารช่วงเทศกาลกินเจก็เยอะนะคะ แต่อาจจะมีบางจังหวัดที่เยอะเป็นพิเศษ
อืม
อุบลราชธานีนี่เยอะเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
<chuckles> เป็นอันดับต้นเลยค่ะ
ค่ะ เพราะมีแหล่ง
ค่ะ
อาหารก็คือมีผู้ผลิตอาหารให้รับประทานนี่ก็จะทำให้พี่น้องเข้าถึงได้
อืมใช่ ค่ะอย่างวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็มีตลาดเครือแห
ค่ะ
กสิกรรมไร้สารพิษที่มีทั้งอุบลราชธานีอำนาจเจริญหรือจังหวัดใกล้เคียงอะค่ะ
ค่ะ
มาเปิดตลาดเปิดบูธกันที่นี่
อืม ค่ะ
เหมือนกันก็พี่น้องก็คับคั่งเลยค่ะมาซื้อผักสดอะค่ะ
ค่ะ แล้วพี่น้องก็ได้วัตถุดิบไปไว้สำหรับที่จะปรุงอาหารในมื้อต่อๆไป
ใช่
ถ้าไม่ได้มาที่นี่ก็ยังมีวัตถุดิบกลับไปด้วย
ค่ะทั้งของสดของแห้งอะค่ะองค์ประกอบเครื่องปรุงอะไรก็อยู่ในส่วน็ของแห้ง
แล้วก็ ค่ะ ก มีได้หมดเลยนะคะ ดังนั้นน่ะพี่น้องท่านใดที่ยังไม่มานะคะ ถ้าอยู่ในละแวกนี้ จริงๆต่างจังหวัดก็ได้ เพราะยโสธรก็มาได้
อืม
ศรีสะเกษก็มาได้
อืม
ที่อยู่ ละแวกนี้สามารถที่จะมาสัมผัสกับบรรยากาศนี้ดู มาร่วมบุญกับพี่น้องนะคะ ค่ะ
ค่ะได้ยินพี่นิดหน่อยบอกว่า ช่วงต้นนะคะมันเหมือนเป็นวิกฤตไหมคะที่แบบว่าเอ้ยผักมันขาดตลาดเลยเหรอ
ค่ะ
มันมีการจำหน่ายได้ยากกันเลยเหรอกลายเป็นว่าที่นี่ทั้งเครือแห่และเครือข่ายที่ปลูกผักเพราะว่าบางที ผักของบ้านราชเองก็ไม่ได้เยอะทั้งหมดกลายเป็นว่าต้องเหมาของเครือแห่และเครือข่ายด้วยค่ะที่
ไม่พอ ค่ะอืม
เขานำมาดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยวิกฤตของผักไอ้ตรงเนี้ย
ค่ะ
ในมุมมองของพรรคสัมมาธิปไตยมีมุมมองยังไงอะคะที่ว่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ยังไงอะคะในอนาคตอะค่ะอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ถ้าในการมองปัญหานี้ ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนอาหารไร้สารพิษนะคะ มี เป็นนโยบายของพรรคสัมมาธิปไตยเลยด้วยนะคะ แล้วหัวหน้าพรรคสัมมาธิปไตยตอนนี้ก็พาพี่น้องร่วมกันทำคือผลิตอาหารไร้สารพิษโดยพากันทำสวนปลูกผักนี่แหละค่ะ
อืม
ตอนนี้พรรคสัมมาธิปไตยก็ทำโรงเจเหมือนกันอยู่ที่คือหัวหน้าพรรคและก็จิตอาสาที่อยู่กรุงเทพมหานครก็ทำนะคะ
อืม
ก็เริ่มต้นที่ผลิตเองมาสมทบกัน
อืม
แต่ก็ไม่พอเหมือนกันค่ะ
ผลิตเองหมายความว่าต้นน้ำเลยปลูกอ๋อ
ปลูกผักบุ้ งเตรียมสำหรับคำนวณว่ามันจะงอกงามโตเต็มวัยในช่วงเทศกาลเจ เพื่อที่จะมาสมทบกัน
อ๋อ
แต่ก็รู้ว่ามันไม่เพียงพอ
อืม
แล้วรู้ว่าในตลาดมันก็แพงด้วย แสดงว่านั่นน่ะ เป็นตัวชี้วัดว่าประชาชนสนใจที่จะทานอาหารที่เป็นพืชผักนะคะ
เพิ่มขึ้น
แต่แหล่งผลิตยังไม่พอ นั่นน่ะคือแนวทางที่เราจะต้องมาช่วยกันผลิต เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยถูกบอกว่าเราประกาศว่าเราจะเป็นครัวของโลกใช่ไหมคะ แต่ครัวของโลกต้องมีวัตถุดิบ
อืม
ถึงจะทำครัวได้ ถึงจะปรุงอาหารได้นะคะ ทั้งหมดนี้น่ะเป็น สิ่งที่เราจะพอเห็นทิศทางแล้วว่าถ้าผักขาดแคลนแปลว่าคนกินผักได้ และในช่วงสำคัญที่ต้องกินน่ะ พอมากินรวมกันจริงๆ หลายๆคนมารวมกินแบบเทศกาลแบบนี้ก็ชัดเจนว่าไม่พอ
อืม
ดังนั้นวันอื่นๆอาจจะไม่ได้ทานเพราะว่ามันไม่พอ
อืม
ก็ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามาเพิ่มการผลิตช่วยกันทีนี้น่ะการปลูกพืชผักนี้จะเป็นการผลิตวัตถุดิบอาหารที่ง่ายสุดละเพราะเราสามารถผลิตได้เองแล้วได้เร็วด้วยค่ะได้เร็วทำได้จริงเพราะว่าพวกเราทำมาแล้วแล้วก็ทำสำเร็จมาแล้วด้วยนะคะทั้งการ
โอ้โฮ
ทำกสิกรรมไร้สารพิษปลูกพืชผักพึ่งตนเองนี่แหละนะคะแล้วสิ่งเหล่านี้มาส่งเสริมให้สุขภาพดีส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษเราก็ทำมานานแล้วด้วยเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติเนี่ยนะคะคือปฏิบัติเห็นผลแล้วก็นำมาเสนอต่อนะคะการเรียนรู้ถ้าพี่น้องที่รู้จักองค์กรใหญ่ก็คือรู้จักองค์กรของชาวอโศกก็จะรู้ว่าชาวอโศกนี้เป็นมือทำกสิกรรมไร้สารพิษแบบมืออาชีพเลยที่พี่น้องก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ค่ะมีข้อมูลเชิงประจักษ์แล้วก็มีงานวิจัยให้ศึกษาเรียนรู้นะคะ
อย่างเงี้ย
search เข้าไปคำว่าแพทย์วิถีธรรมก็จะมี งานวิจัยอยู่เยอะแยะให้ได้รู้ผลของการที่เราดูแลสุขภาพด้วยอาหารที่ดี คืออาหารไร้สารพิษแล้วก็อาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์หรือถ้าพี่น้องยังรับประทานอาหารมีเนื้อสัตว์อยู่ก็ปรับพฤติกรรมให้มีในทิศทางของการลดละเลิกในอนาคตไปนะคะลดการเบียดเบียนชีวิตอื่นคนอื่นสัตว์อื่นเนี่ยนะคะแม้แต่ชีวิตตนเองการรับประทานอาหารมีเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นการเบียดเบียนชีวิตตนเองให้มีโรคมากมีทุกข์มากอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะ
โอเคค่ะมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องที่เข้าร่วมเทศกาลกินเจนะคะเทศกาลถือศีลกินเจนี้ค่ะพี่น้องได้มีสุขภาพที่ดีขณะเดียวกันพี่น้องก็เป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนชีวิตอื่นในห้วงเวลานี้นะคะเป็นกุศลสูงสุดของชีวิตแล้วในช่วงนี้ค่ะอนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณพี่นิดหน่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
เจริญธรรมที่ท่านผู้รับชมทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ